สวัสดีค่ะดิฉันชื่อสุภัตรา ลือบันเทิงนะคะอายุ 69 ปีค่ะ ถ้าประวัตินี่เริ่มเบาหวานมาได้ประมาณ2 ปีนะคะก่อนหน้านั้นก็จะเป็นความดันและก็ไขมันนะคะและก็ไปแล้วก็วัดน้ำตาลมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะเพราะว่าเราไม่ได้พบหมอเบาหวานโดยเฉพาะอะค่ะเพราะเป็นหมอที่รักษาความดันไขมันและท่านก็จ่ายยาให้เราเจาะเลือดเสร็จท่านก็ดูผลแลบแล้วท่านก็จ่ายยาท่านไม่ได้บอกว่าอะไรน้ำตาลขึ้นนะเอายาไปรับประทานอะไรนี่นะคะค่ะ คือมาแคมป์นี้ทำให้เราได้เรียนรู้ว่ากระบวนการการเกิดเบาหวานนี่เกิดขึ้นยังไงและเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงเพื่อให้เราได้ความรู้ไปเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องอาหารการกินการบริโภคควบคุมอาหารที่มีคุณภาพนะคะคุณภาพไม่ใช่ว่าต้องของดีราคาแพงนะคะคือปริมาณ แคลอรี่หรือน้ำตาลอ่ะมันต่ำและการช่วยย่อยอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็นอกนั้นก็การออกกำลังกายตามวัยนะคะตามความเหมาะสมของตัวเราเองนะคะ ทานแล้วรู้สึกว่ามันเบาแล้วขออนุญาตนะคะระบบการขับถ่ายนี่มันปกติมากนะคะมันเบามันไม่อึดอัดนะคะคือเราก็ทานให้พอดีไม่ทานอิ่มเกินอะไรพวกนี้นะรสชาติก็โอเคค่ะว่าอร่อยก็อร่อยนะ <laughs> เราต้องกินกันทุกวันน่ะใช่ไหมฮะกินทุกวันกินทุกมื้อแต่ที่เรากินเนี่ยเราไม่ได้ควบคุมปริมาณไม่ได้ควบคุมคุณภาพอาหารพวกนี้มันให้อะไรบ้างมันจะไปก่อให้เกิดน้ำตาลไปเกิดไขมันอะไรพวกนี้นะฮะแต่เวลาเรามาอบรมเนี่ยรู้ขบวนการเลยเอาง่ายๆแบบว่าอันนี้กินเข้าไปแล้วมันจะทำให้เพิ่มปริมาณอันนี้เท่าไหร่เราควรจะควบคุมเท่าไหร่ยังไงที่ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อร่างกายเราอันนี้เราต้องทำให้ได้เหมือนอาจารย์บอกว่าเราต้องมีสติทุกอย่างอะไม่ว่าในการกินการออกกำลังกายเมื่อการทำงานอะไรพวกนี้เราต้องมีสติเพื่อที่จะบังคับเราให้ว่าให้มันอยู่ให้ถูกที่อะไรนะฮะว่าควรจะทำอะไรยังไงอะค่ะ เข้ามานะคะเราก็เริ่มนะสถานที่นี่เราว่าโอเคนะมันเหมาะมันร่มรื่นอากาศก็ถ่ายเทดีไม่แออัดแล้วก็ไม่หนวกหูมันสะดวกสบายนะคะคือเรามีรถมาเองก็โอเคไม่มีปัญหาที่พักก็ดีค่ะคือเราก็พักห้องละคนนะคะนอกจากผู้ติดตามที่2ใช่ไหมฮะก็ดีค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้อนรับดีอันนี้ที่เรามาเจอครั้งแรกนะคะเราต้องเจอไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วเจออาจารย์เลยไม่ใช่ <laughs> นะฮะและสถานที่สำหรับบรรยายก็ดีคือเหมาะนะคะก็ให้คะแนนไปแล้วว่าดีมากนะคะแล้วก็อาจารย์ที่บรรยายที่อาจารย์แนะนำสอนนะคะเกี่ยวกับเบาหวานนี่เก่งมากเลย มันต้องมาเองนะ <laughs> ใครที่สงสัยว่าตัวเองนี่เอ๊ะไปเจาะแล้วเพิ่งเป็นเบาหวานหรือเป็นมาแล้วทำไมมันยังไม่ลดไม่อะไรก็อยากเชิญชวนนะฮะเรามาฝึกเพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแต่เรามาเข้าอบรมแล้วเราต้องไปทำนะฮะไม่ใช่ว่าอบรมแล้วไปทำได้อาทิตย์แล้วเฮ้ยเลิกโหมันยั่วยวนจริงหน้านี้หน้าทุเรียนหน้าผลไม้มันไม่ใช่นะ เราต้องควบคุมเราให้ได้ต้องมีสติในการที่จะนำไปปฏิบัติอย่างที่อาจารย์บอกว่าการเป็นเบาหวานที่มันเหมือนน้ำแข็งที่มันปริ่มมันอยู่ใต้น้ำก่อนเวลามันเต็มที่มันก็จะโผล่มานะฮะเพราะเราต่ารอให้มันโผล่อันไหนที่เราป้องกันได้เราก็ควรป้องกันดีกว่าก็อยากจะเชิญชวนนะฮะถึงไม่เป็นเบาหวานแต่ก็อยากให้เข้ามา นะคะมาเหมือนว่าเรามาพักผ่อนมาฟื้นฟูหรือป้องกันนะฮะป้องกันไว้ก่อนอะไรพวกนี้ค่ะ